อ่าสวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดี เอฟ ซี บ้านสวนสุจิตราทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะฮะว่า ใน สอบถามเข้ามาเกี่ยวเรื่องการห่อผลฝรั่งนะครับ อันนี้เป็น ฝรั่งหงจวนซื่อนะครับ เป็น ทรงผลกลมนะฮะที่เราแบ่งเพื่อนสมาชิกจำหน่ายไปเจ็ดต้นตอนนี้ก็หมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะทาบกิ่งเพิ่มนะฮะนะครับก็ทาบกิ่งเพิ่มแล้ววันนี้นะฮะก็นี่ฮะทรงผมจะเป็นแบบนี้นะฮะทรงผลมันก็จะออกกลมๆนะครับ ซึ่งเราตอนนี้เราคัดแล้วนะฮะเพราะว่า ของหงจวนซื่อเป็นพันธุ์ที่ออกลูกง่ายฮะไม่ต้องไปเด็ดยอดนะครับไม่ต้องไปเด็ดยอดตรงนี้ปล่อยเขาเลยนะฮะเนี่ยปล่อยเขาเลยนะครับเนี่ยฮะเนี่ยปล่อยเขาเลยนะครับ ไม่ต้องไปเด็ดเหมือน หงเป่าสือนะครับ ถ้าหงเป่าสือเราต้องเด็ดยอดนะครับ เพราะว่าสารอาหารจะได้มาเลี้ยงที่ผลนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะสลัดผลทิ้งนะครับ นี่นะฮะเป็นข้อเสียของหงเป่าสือนะครับ ต้องควบคุมน้ำควบคุมปุ๋ยนะฮะแล้วก็ตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ ถ้าควบคุมไม่ดีก็จะไม่ติดผล แต่ถ้าเป็น หง จวนซื่อนะฮะตัวนี้นี่ติดผลง่ายครับ ไม่ต้องเด็ดอะไรฮะเนี่ยอันนี้เราคัดคัดลูกแล้วนะฮะเนี่ยเราเด็ดลูกทิ้งแล้วเราจะห่อเฉพาะลูกที่ต่ำๆนะฮะลูกที่เอ่อนี่ฮะลูกนี้ฮะ ที่มันหันลงล่างเนี่ยฮะเราจะห่อมัน แต่ถ้าอันไหนที่มันชี้ไปข้างบนอย่างเงี้ยชี้ไปข้างบนเราจะเด็ดทิ้งนะฮะเพราะเราจะไม่สามารถห่อได้ทิ้งห่อไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยลูกอย่างเงี้ยครับเนี่ยเดขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยฮะอย่างเงี้ยถ้าเป็นสองเงี้ยถ้าอย่างเงี้ย มันห่ออย่างเงี้ยเราห่อได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าอย่างเงี้ยห่อหรือ มันจะหนักพอหนักปุ๊บเดี๋ยวขั้วมันจะจะงอตรงนี้ไม่ดีฮะ ตรงนี้เราก็เด็ดทิ้งเลยครับนี่ฮะ เอาเฉพาะลูกนี้ไว้หงจวนซื่อ ติดผลง่ายฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อเลยดีกว่านะฮะเนื่องจากว่าเราพอเราลูกขนาดนี้นี่ก็ถือว่าใหญ่ไปแล้วนะฮะดูให้มันออกเขียวๆนะครับ ดูรอยไม่มีการต่อยของแมงวันทองนะฮะเนี่ยฮะนี่อีกเนี่ยฮะลูกประมาณนี้ครับ เราก็จะห่อได้แล้วฮะเนี่ยถ้าเทียบนิ้วโป้ฮะเนี่ยฮะก็อย่าให้มันมีรอย ของแมงวันทองต่อยแล้วกันนะฮะอ่ะเราเริ่มกันดีกว่าฮะเราก็มีนี่ฮะน้ำ นะครับแล้วก็นี่ฮะ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับนี่ นี่ฮะน้ำส้มควันไม้เราก็ใส่ไปประมาณนี้ฮะใส่ก็ประมาณนึงครับ นี่ฮะประมาณนี้ครับ กลิ่นน้ำส้มควันไม้นี่ ต้องการที่จะไล่แมลงฮะไม่ให้เขามาอยู่แล้วก็ไหนที่เขาอยู่แล้วก็แล้วก็อีกนิดนึงฮะเนี่ยฮะ อันนี้เป็นเนี่ยฮะน้ำยาล้างจานฮะอันไหนก็ได้ฮะยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ซันไลก็ได้ฮะอะไรก็ได้ฮะ ใส่ไปเลยครับ ประมาณนี้ฮะ ไม่ต้องเยอะนะฮะ ประมาณหนึ่ง เสร็จแล้วก็นี่ครับ แปรงสีฟันที่เลิกใช้แล้วครับคนคนคนกันเลยฮะ นี่ เสร็จแล้วก็เอามาถูล้างครับนี่ฮะ ขัดตรงขั้วครับนี่ฮะ ขัดตรงขั้วเขาเพราะว่าพวกแมลงพวก เอ่อ ไอเพี้ยนะฮะเพี้ยแป้งอะไรต่างๆหรือว่ามันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงจุกฮะนี่ฮะ ตรงจุกนี้ก็ขัดครับ ส้มควันไม้กับ ซันไลน้ำยาล้างจานอะไรพวกนี้ก็ ไม่อันตรายมากครับเราก็ขัดตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ขัดเลยครับ นี่ฮะ มาล้างหน่อยนึงนะครับนี่ฮะ อ่ะโอเคพอได้อย่างนี้ปุ๊บ นะฮะเราก็ใช้ตัวนี้ฮะ เป็นถุงนะฮะถุงกัน ยู วี ครับ ก็ ตัดตรงปีกนี้หน่อยนึงเนี่ยฮะให้มันให้มันมีรูนะครับ แล้วก็ตรงกลางแล้วก็ตรงมุมนะฮะเนี่ย ให้มันมีรูรูที่น้ำมันผ่านได้นะฮะ เราก็สวมเข้าไปเลยครับ สวมเข้าไปเลยฮะอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะ สวมเข้าไปเลยครับ พอสวมเสร็จปุ๊บ เราก็พันฮะเนี่ยฮะจับ มันอย่าให้เนี่ยฮะจับให้มันชิดๆอย่างเงี้ยนะฮะอย่าให้มันมีรูนะครับ แล้วไขว้เลยครับเนี่ยฮะ ไขว้ไป นะฮะแล้วก็ดึงตึงนิดนึงแล้วไขว้มา สลับกันไปฮะ ทำให้มัน เอ่อ เกิดการช่องว่างน้อยที่สุดนะฮะนี่ฮะ ให้มันมีช่องว่างให้น้อยที่สุดหรือแทบจะไม่มีเลยยิ่งดีฮะเพราะว่าถ้ามดเข้าได้เพี้ยก็เข้าได้ครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราก็มัด ทบเดียวพอครับ ไม่ต้องเยอะเนี่ยฮะ เสร็จแล้วครับ นี่ฮะ แมงวันทองก็วัตถุประสงค์ที่เราคุมนี้ก็คือแมงวันทองจะไม่ค่อย เอ่อจะไม่สามารถที่จะเข้ามาต่อยนะฮะระวางไข่ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังไม่จบนะฮะ เราจะต้องเอาเอ่อกระดาษนะครับ ที่เป็นลักษณะของเนี่ยฮะ กระดาษของข้าวมันไก่นะครับที่เขาห่อข้าวมันไก่ ฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งด้านอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งมันๆนะฮะเราจะฝั่งมันๆเนี่ยฮะ เอาไว้ด้านนอกนะครับตัดเป็นสี่เหลี่ยมนี้ก็ได้ฮะหรือจะตัดเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้ฮะเนี่ยฮะ สามเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมแล้วแต่ถนัดครับ แล้วก็ ห่อลงไปฮะอันนี้กันแสงแสงแดดครับเพื่อที่จะป้องกัน แสงแดดเผานะฮะไม่ให้เกิด sunburn นะฮะเพราะว่าถ้า sunburn ปุ๊บเนี่ย ลูกเขาก็จะ เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ ลูกเขาจะเป็นแผล แล้วก็ผิวไม่สวยอะฮะ แต่เราเราก็ปิดประมาณนี้ฮะนี่แล้วเราก็ใช้แม็กนะฮะ แม็กเย็บเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะเย็บตรงนี้เลยแล้วก็เย็บตรงนี้อีกทีนึง ตรงขั้วอย่างเงี้ยฮะให้มันพออยู่อะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งลูกเขาจะใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็สังเกตนะฮะมันไม่ได้มิดนะฮะเนี่ยหมายความว่าพอลูกเขาใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็จะเจอแสงบ้างนะฮะเพราะแสงคืออะไรแสงคือรสชาติของความอมเปรี้ยวนะฮะแล้วก็สร้างวิตามินซีนะครับแสงถ้าเราปิดห่อสนิทเลยลูกเขาจะขาวซีดรสชาติจะไม่อร่อยฮะ เพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันต้อง โดนด้วยนะฮะทำให้เกิดรสชาติที่อมเปรี้ยวนะฮะแล้วก็รสชาติของฝรั่งก็จะดีขึ้นแต่ถ้าอันไหนที่เราไม่โดนแสงเลยเนี่ย ไม่ดีนะฮะผิวขาวสวยจริงฮะแต่ว่ามันไม่อร่อยไม่มีความอมเปรี้ยวฮะนี่อีกอีกสองลูกฮะเดี๋ยวจะห่อเหมือนกันครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวก็ประมาณนี้ฮะนี่เราห่อไปแล้วครับเนี่ย เราก็ห่อแบบนี้ครับเนี่ยฮะ เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้เป็น หงจวนซื่อนะครับเนี่ยฮะ ออกลูกง่ายครับเนี่ยฮะติด อันนี้คัดแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันต้องมันดกมากเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูเอ่อ ต้นนู้นดีกว่าแต่ต้นนู้นเป็นหงจวนซื่อที่เป็น พัน ลูกที่เป็นเอ่อหยดน้ำนะฮะอันนั้นดกมากเลย อ่ะเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นครับ เดินไปตรงนู้นนะฮะต้นนู้นตรงที่ดกๆอ่า นะฮะ ออกง่ายครับ เนี่ยฮะมันก็เหมือนกันนะฮะทรงผมเนี่ยฮะนี่ก็ดกครับเนี่ยฮะแต่นี่เป็นทรงหยดน้ำนะครับเนี่ยฮะ ต้องคัดลูกทิ้งนะครับเนี่ยฮะอย่างเงี้ยลูกตรงๆเงี้ยก็เด็ดทิ้งครับเนี่ย เนี่ยฮะ เด็ดทิ้งนะเพราะเราห่อไปเนี่ยฮะตรงๆอย่างเงี้ย เราห่อไปห่อไปน้ำมันขังมันก็ไม่ดีครับเนี่ยฮะ เด็ดทิ้งเลยครับ เอาลูกที่มันด้านล่างฮะ หรือว่าตรงนี้ครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ย เราคัดไปแล้วเห็นไหมฮะ มันลงล่างเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ จะไว้เป็นพวงเลยก็ได้ฮะนี่ฮะเต็มไปหมดเลยฮะนี่ หงโจรซื่อทรงอันนี้เป็นทรงหยดน้ำมันเนื้อจะแน่น แต่ก็แนะนำเป็น ผลทรงกลมมันก็จะเนื้อฟูๆเหมือนกับหงเป่าสือครับอ่ะโอเค นี่ฮะ ลูกทรงผลนี่ใกล้ๆอ่ะเนี่ยฮะ ให้โดนแสงแดดมากครับ ถ้าห่อมิดๆเลยนะฮะก็ไม่ดีครับ ให้มันโดนแสงแดดมั่งฮะมันจะได้มีรสชาติออกอมเปรี้ยวอ่ะโอเคก็เดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เห็นท่านสมาชิกเพื่อนสมาชิก อสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการห่อฝรั่งนะครับเพราะทางบ้านเราก็ห่อแบบนี้แหละฮะเพราะว่ามันจะได้ ไว้รับประทานถ้าเราไม่ห่อนะฮะ แมงวันทองมาเจาะแล้วก็มันจะเกิดหนอนแล้วเราก็ไม่ได้ทานผลมันนะครับส่วนถ้าใครอยากให้ผิวสวยเหมือนที่เขาขายเลยก็ ก็ใช้น้ำยานั่นแหละฮะเปลี่ยนจากน้ำส้มควันไม้เปลี่ยนจากน้ำยาล้างจานกลายเป็นน้ำยา ป้องกันเชื้อราแล้วก็ กำจัดแมลงฆ่าแมลงก็เรียนเชิญนะฮะท่านใดตามแต่สะดวกครับผม อ่ะโอเคแต่อันนี้ผมเอาไว้กินเองฮะ ก็เลือกวิธีแบบนี้ครับถึงผิวจะไม่สวยแต่แต่ก็กินอย่างสบายใจครับอ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ